5, 4, 3, 2, 1.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ดอสวัสดีครับบังครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ฮะ วันนี้ดีใจมากเลยที่มีโอกาสมาคุยกันนะครับถึงต้นแบบเพชรน้ำงาม
ครับ
นะครับแล้วก็โครงการดีๆที่อาจารย์ดอสช่วย
ครับ
develop ขึ้นมา
ครับ
ตอนนี้อาจารย์ฝากเล่านิดหนึ่งได้ไหมครับว่าโครงการหรือแคมป์เนี่ยที่เราสามารถจะสร้างจิตสำนึกใหม่ ในการเปลี่ยนแปลงเนี่ยตรงนี้สร้างความมหัศจรรย์ด้วยรูปแบบอะไรได้บ้าง
จริงๆแคมป์ต้องบอกว่าเราพยายามจะมาค้นหาว่า อะไรที่ทำให้มันเกิดอุบัติเหตุ
ครับ
อะไรที่ขับรถแล้วทำให้เกิดข้อร้องเรียน
ครับ
เราจะหากระบวนการว่าอะไรผิดพลาดพลั้ง
ครับ
เราไม่ได้หาว่าใครผิดใครพลาดใครพลั้ง
อ่า
อันนี้คือแก่นสำคัญครับ
ครับ
ฉะนั้นการที่เราสอบสวนอุบัติเหตุจากข้อมูลที่เราได้มาของคนเข้าแคมป์
ครับ
มันทำให้เรารู้ว่าเขาเกิดเหตุละ
ครับ
แต่หลายคนครับไม่เข้าใจว่าเหตุที่เกิดนั้นคืออะไร
ครับ
เช่น ถอยชนในอู่
อืม
นะถอยชนตู้ชาร์จแท่นชาร์จในอู่
ครับ
เหตุผลเพราะว่า ไฟสปอตไลท์แยงตา
ฮะ
แล้วเขาก็มีความคิดว่าที่เขาถอยชนเพราะสปอตไลท์
ครับ
จริงๆไม่ใช่
อืม
เราบอกว่าโอเคคุณผิดไปแล้วไม่เป็นไร แต่มันไม่ได้เกิดจากสปอตไลท์
ครับ
มันเกิดจากการที่คุณไม่ลงมาดู คุณขี้เกียจ
อืม ครับ
เพราะคุณอาศัยอะไรครับอาศัยความเคยชินว่าถอยเข้าออกแล้วสปอตไลท์คือคุณจะไปถอดมันยิ่งถอดยิ่งมืดมีผลกระทบอย่างอื่นเราจะชี้แจงสิ่งที่เป็น
อ่า
fact จริงๆนะครับ
ครับ
ให้เขาทราบ
แสดงว่าเราปรับชุดความคิดเขาด้วยถูกไหมครับ
ใช่ ใช่
ปรับ mindset ใหม่
ปรับ mindset ใหม่
ว่าอะไรควรจะเป็นกระบวนการที่ถูกต้อง
ถ้าไม่ปรับ mindset มันไปสู่จิตสำนึกไม่ได้จ้ะ
ครับ
ครับ
แล้วตรงนี้สังเกตดูว่าหลายคนที่มีโอกาสคุยด้วยเนี่ย แค่การปรับ mindset ใหม่ทำให้อุบัติเหตุน้อยลงแต่ดูเหมือนว่า behavior เขาเปลี่ยนแปลงไปด้วยแล้วกลายเป็น magnet ที่ทำให้ลูกค้าติดใจด้วยฮะตรงนี้มันเปลี่ยนยังไงครับ
เปลี่ยนครับ เปลี่ยนเพราะว่าจริงๆแล้วเขารู้แล้วว่าอะไรผิดอะไรถูก
อืม
อะไรควรไม่ควร
ครับ
บางครั้งอะครับคนน่ะเขามีความตั้งใจอาจารย์ตั้งใจที่อยากจะทำให้มันดีแหละ
ครับ ครับ
แต่วิธีเขามันผิดไง
อืม
วิธีเขาเนี่ยทำให้เขาแบบเจอแต่ผลลบ
ครับ
เจอแต่ข้อร้องเรียน
ครับ
หรือแม้แต่โดนหักค่า incentive
อืม
ด้วยความตั้งใจว่าอยากจะไปรับลูกค้าให้เร็วก็ขับเร็วแล้วไง
ครับ
แล้วด้วยภาวะรถติดนี่นั่นโน่นก็ฉวัดเฉวียนตั้งใจดีนะแต่วิธีไม่ดี
ครับ ฮะฮะ อืมอืม
พอวิธีไม่ดีปุ๊บผลลัพธ์มันก็ไม่ดีพอไม่ดีเขาก็จะมาน้อยเนื้อต่ำใจกัน
ครับ
ว่าอ้าว เนี่ยอุตส่าห์ทำดีขนาดนี้ยังไม่เห็นดีอีกเหรอทำไมต้องโดนนี่นั่นโน่นมันก็จะเกิดคอนฟ lict
ครับ
แต่พอเขามาเข้าใจว่าอ๋อจริงๆอ่ะ จากหนึ่งป้ายไปสู่หนึ่งป้ายมันไม่ได้ไกลแล้วคุณคิดอย่างนี้คุณลองคิดแบบนี้ดูสิแบบนี้ดีกว่าไหม
อืม ครับ
ซ้ายตลอดจอดทุกป้ายเลนซ้ายคือเลนรถบัส
ครับ
เลนกลางคือออกชั่วคราวเลนขวาไม่ใช่เลนคุณฉะนั้นคุณไม่มีสิทธิ์ไปวิ่งเลนที่ไม่ใช่เลนของคุณ
ครับ
เราพยายามจะแจกแจงสิ่งเหล่านี้พอเขาเข้าใจอาจารย์
ครับ
ไม่ใช่แค่จำนะแต่เขาเข้าใจเข้าไปในใจเข้าไปอยู่ในใจไม่ใช่อยู่ในหูนะอาจารย์นะ
เข้าไปในใจเลย ครับครับ
เขาก็ทำตัวเขาใหม่ได้โดยที่เขาไม่ต้องเสแสร้งแกล้งเป็นอาจารย์
ฮะ ครับ
แล้วพอเขาทำตัวเขาใหม่ทำตัวดีขึ้นน่ะ
ครับ
เพราะเข้าใจถูกต้องอาจารย์
ฮะ
แวดล้อมมันดีไปโดยอัตโนมัติ
อืม
มันส่งผลทันทีผมก็เลยมาเปรียบเปรยว่าถ้าเขาส่องสว่างส่องแสงสว่าง
ครับ
นะครับที่ทำให้คนที่มืดบอดได้เห็นทางว่าของดีเป็นยังไงพอทุกอย่างสว่างจะเห็นชัดใช่ไหม
ครับครับ
ก็เลยเกิด concept เรื่องเพชรน้ำงามเกิดขึ้น
อืม
ไอ้ตรงนี้มันสะท้อนให้เห็นว่าเขาอะครับสามารถเปลี่ยนได้
ครับ
หรือให้เขากลับมาเป็นคนเดิมก็ได้
อ่า
คำว่าเป็นคนเดิมหมายความว่าเขาไม่ได้แย่ตั้งแต่ต้นจ้ะ
ครับ
แต่เขาอาจจะอยู่ในแวดล้อมที่ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่
อืม
แวดล้อมก็กลืนๆไป
ครับ
จนเขาเองหมองๆมืดๆพอวันหนึ่งอ่ะเราหงายของที่คว่ำ
ครับ
ชี้ให้เขาจะจริงๆเขาเคยทำดีนะแล้วทำไมความดีเขาอ่อนแอลง
ครับ
พอเขายึดจากตอนนั้นกลับมาได้เขากลับมาเป็นคนเดิมที่ดีได้แต่บางคนก็เปลี่ยน
อ่าฮะ
จากไม่เข้าใจเพราะคิดว่าสิ่งที่ทำมันถูกแต่ผิด พอเราบอกสิ่งที่ถูกต้องเขารับได้แล้วเขาเปลี่ยน
ครับ
พอเขาเปลี่ยนเขารู้สึกว่าเขาดีขึ้น ตรงนี้ฮะมันสะท้อนเป็นวงกว้างมากขึ้นโดยอัตโนมัติเลย
แต่จริงๆเท่าที่ผมเห็นในโครงการเองเนี่ยเราสะท้อนการโยงใยไปถึงไอ้ DNA ของสมายด้วยถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ
สังเกตดูผมเห็นหลายๆตัวอย่างเช่นเมื่อกี้ที่พูดถึงว่าการเชื่อมโยงจากใจเลย
ใช่ครับ
เข้าไปถึงกระบวนการที่ถูกต้องคือไม่ใช่แค่ความคิดถูกไหมฮะไม่ใช่แค่หูแล้ว
ครับ ครับ ไม่ละ
คือเป็น connectedness เลย
ใช่
แล้วก็ช่วย co-creation ร่วมกันสร้างมิติใหม่
ครับ
เอาความคิดสร้างสรรค์ creative ของทั้งอาจารย์ทั้งคนที่มาเรียนนะครับเข้ามาสร้างกระบวนการร่วมกันให้เขาเข้าไปถึงกระบวนการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากภายใน
ครับ จริงๆ co-creation เนี่ยเราไม่ได้บอกเขาทำนะอาจารย์
ครับครับ
แต่เรากำลังจะตั้งโจทย์ว่าอ่ะไหนบอกสิ
ครับ
ว่าจะทำยังไงให้ขับรถแล้วไม่ง่วง
อ่า
บอกมา
ครับเห็นบางคนบอกว่าต้องรีบไปนอนเร็วขึ้นอะไรขึ้นมันช่วย
ชุดความคิดที่ผิดเขากินกระท่อมอาจารย์
อ๋อฮะฮะ
เราบอกอันนี้ผิดเราก็หยิบข้อมูลงานวิจัยของกระท่อมเนี่ยมาอ่านให้เขาฟังเลย
ครับ อ่าฮะฮะ
หลักฐานเลยว่ามันไม่มีตัวไหนแก้โรคเบาหวานแก้ความดันเลย
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยฮะ อ่ะเอาใหม่
ครับ
คุณคิดว่าทำยังไงคุณคิดว่าการขับรถช้าทำให้คุณง่วงใช่ไหม
อืม ครับ
ไหนคุณบอกมาซิว่าทำไมคุณถึงคิดแบบนั้น
อืม
พอพยายามกระตุ้นให้เขาคิดนะฮะ
ก็มีทั้งความคิดสร้างสรรค์เกิดขึ้น co-creative ด้วย
มันจะเกิด co-creation ขึ้นมาทันทีเลย
ครับ
กับตัวเขาแล้วเราบอกอันเนี้ยใช่
อ่า
แล้วเราก็ปักหมุดเขาเลยว่าอันเนี้ยใช่
โยงกลับไปที่ใจอีกทีนึง
กระแทกไปที่ความเข้าใจของเขาอีกทีมันก็ฝังใจพอฝังใจไม่ลืมแล้วอาจารย์
ครับ ฮะฮะ
พอเวลาเขาออกมาจากแคมป์หรืออะไรเงี้ยมันกลายเป็นตัวเขาจริงๆ
อ่า แล้วอีกอันหนึ่งที่ผมเห็นชัดก็คือเรื่องการสื่อสาร
ครับ
พอเขากลายเป็นต้นแบบใช่ไหมครับ ตอนนี้ไม่ต้องพูดเยอะเลย เดี๋ยวเขาจะกระจาย
ไม่ต้องมีสคริปต์เลยอาจารย์
เรื่องราวดีๆฮะ
เขาก็พูดของเขาเอง
ฮะฮะ
เพราะมันดีกับเขาจริงๆ
ครับครับ
เขารู้สึกว่าเขาเปลี่ยนจริงๆ
ครับ
เขาลองไปทำตามอาจารย์ที่อาจารย์สอนครูฝึกสอนถอยรถจะต้องตั้งหลักยังไงมองอะไรยังไงพอเขาไปทำเฮ้ยมันแก้ไขได้
ครับ
จากช่องแคบๆในอู่ที่เขาเคยเจอปัญหาสปอตไลท์ที่ยังส่องอยู่เหมือนเดิมเขาแก้ไขได้โดยที่ไม่ไปยุ่งกับสปอตไลท์เลย
ครับ ครับ
เพียงแค่ไม่ขี้เกียจไม่เลินเล่อไม่ชะล่าใจ
อืม ครับ
ทั้งหมดนี้คือความประมาทถูกไหมครับ
ฮะฮะ
ฉะนั้นเมื่อเขารู้ว่าพอเขาเข้ามาจอดคันสุดท้ายที่มีช่องอยู่แล้วมันจอดไม่ตรงอ่ะแต่เขาต้องเข้าชาร์จอ่ะ
ครับ
เขาจะต้องพิถีพิถันมากขึ้นในการที่ลงมาดูซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ้ามันสุดวิสัยจริงๆเขาต้องหาตัวช่วยที่มาช่วยผมไม่ใช่แบบดันทุรังเข้าไปแล้วก็เกิดอุบัติเหตุ
ครับ ครับ แต่จริงอันหนึ่งที่น่าสนใจคือตอนนี้เราได้เพชรน้ำงามมาประมาณ50ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็300คนที่มาเข้าโครงการ
ครับ
ยังเหลืออีกเยอะพอสมควรใช่ไหมครับ <laughs> แล้วเพราะเรามีแผนว่าจะทำประมาณ
พอสมควร
3,000 ใช่ไหมครับ
ใช่
ครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้เราอาจจะต้องช่วยปรับมิติประมาณ1,000กว่าคน
ครับ
แล้วก็เหลืออีก 1,000กว่าคนที่เราต้องสร้างมิติใหม่ให้ยกระดับเขาขึ้นมา
ใช่ครับ
ซึ่งผมมองว่าจริงๆเนี่ยมันส่งผลจริงๆกับการดึงเอาแฟนคลับ ใช่ไหมครับที่
ใช่ครับ
สมัยก่อนอาจจะไม่เป็นแฟนคลับเราเนี่ยแต่พอเขาเปลี่ยนแปลงนิสัยพฤติกรรม
อ่าฮะ
สร้างรอยยิ้มให้เกิดขึ้นในรถขึ้นมาเนี่ย ไอ้คนที่อยู่ ที่เป็นแฟนคลับที่ยืนอยู่ที่ป้ายเนี่ย
ครับ
อีกหน่อยจะพาเพื่อนฝูงพี่น้องเนี่ยมาขึ้นรถมากขึ้น
ต้องเรียนอย่างนี้ว่าจริงๆอ่ะเราพยายามจะให้แฟนคลับหรือยังไม่ใช่แฟนคลับอ่ะนะฮะแต่เป็นผู้โดยสารบนท้องถนนเนี่ยเขาแปลกใจประหลาดใจก่อนว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยทำไมขับรถดีอ่ะ
ครับ ครับ อ่า ครับ อ่า
อย่างนี้ก่อนนะฮะเกิดความฉงนก่อน
ฮะ ครับ
ทีนี้การที่ผมพยายามจะสร้างเพชรน้ำงามขึ้นมาจากคนกลุ่มแรกถ้าคนกลุ่มนี้เป็นโมเดลได้เป็นต้นแบบได้ครับอาจารย์
ครับ
ต้นแบบในการเป็นแบบอย่างด้วยการด้วยพฤติกรรมจริงๆนะ
ครับครับ
แล้วก็ต้นแบบของการที่จะสื่อสารได้ นะครับการเปลี่ยน ชุมชนสังคมในอู่ในที่ทำงานได้เกิด
ครับ
community ที่ดีได้ มันจะผ่อนแรงเรา
ครับ
เพราะว่าผมมีเพชรน้ำงาม50คนช่วย PR แล้ว
อ่า
แล้วพอมันเกิดภาพรวมว่าอันนี้ดี คนทำงานอยู่ด้วยกันนะครับอาจารย์
ครับ
บริษัทเดียวกันเงื่อนไขเดียวกันกฎระเบียบกติกาเดียวกันรถก็เหมือนกันขับก็ขับเหมือนกันแต่อาชีพเดียวกัน
ครับ
ทำไมคนกลุ่มนี้ถึงชีวิตดีขึ้นแต่บางกลุ่มทำไมชีวิตแย่ลง
อ่า ครับ
มันต้องมีบางอย่างที่ต่างกันใช่ไหม
ฮะฮะ
ตรงนี้ฮะเป็นเสียงสะท้อนจะไม่มีใครอยากแย่ลงฮะ
ครับ
ถ้าเสียงสะท้อนนี้มากพอจ้ะ
ฮะ
เขาก็จะยกตัวเขาเอง
ครับ
มันจะทำให้เราทำงานเบาลง
อ่า ก็คือจาก50ถ้าเกิดเราสามารถกระจายเป็น600
ครับ
ได้20%ของ3,000เนี่ย
ครับ
เดี๋ยวกลุ่มนี้จะยกระดับ
มันจะเกิดโมเมนตัมแบบมากกว่าแค่กฎทวีคูณมันมากกว่านั้น
ครับครับ โอ้วันนี้เยี่ยมเลยขอบคุณมากเลยครับอาจารย์ดอส <laughs> เยี่ยมเลยครับ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ